สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติบใจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิริเช่นเคยนะคะ กับข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในทุกช่วงทุกตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศ ช่วงคุยกันวันศุกร์กับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ช่วงของข่าวเด่นนะคะ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรรวมถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มต้นวันศุกร์แรกของเดือนกันยายนนะคะ ศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ค่ะ เริ่มต้นกันที่ ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะคะ ในช่วงวันที่ 30 สิงหาคมถึง 5 กันยายนค่ะ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร แล้วก็ในช่วงที่มีฝนตกหนักมากหรือฝนตกหนักติดต่อกัน อาจทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้บางพื้นที่เกษตรกรควรระวังอันตราย และป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว และหลีกเลี่ยงการย่ำน้ำที่สกปรกนะคะ หากมีความจำเป็นต้องเดินลุยน้ำ ควรสวมรองเท้าบูททุกครั้ง เพื่อป้องกันโรคเลปโตสไปโรซิส หรือว่าโรคฉี่หนูนั่นเองค่ะ สำหรับในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกัน แล้วก็จะทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงค่ะ เกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ ไม้ผลและไม้ดอกเป็นต้น เช่น โรคราน้ำค้างในข้าวโพดค่ะ โรครากเน่าและโคนเน่าในไม้ผล และโรคดอกเน่าในดาวเรืองเป็นต้นนะคะ ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรสำรวจหลังคาโรงเรือนและแผงกำบังฝนสาด และให้ดูแลให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกติ เพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงเปียกฝน หนาวเย็นอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายนั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะ มาต่อกันที่ช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคุณนันทนีติบใจ มารอพบคุณผู้ฟังอยู่แล้วค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอบคุณน้องมุกมิกพัชรินสิรินะคะ และสวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยค่ะ พบกันนะคะกับช่วงเวลาของรายการคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ เช้าวันนี้ยังคงอยู่กับนันทนีติบใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ คุณผู้ฟังคะพบกันวันนี้ 1 กันยายน 2566 เผลอแป๊บเดียวนะคะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนใหม่ แล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2566 ด้วยนะคะ เดือนนี้สำหรับคนที่รับราชการมาจนถึงอายุ 60 ปี ก็คงจะถึง วัยเกษียณแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าทำงานเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย บางคนก็ถือโอกาสลาพักผ่อนบ้างนะคะ บางคนก็อาจจะ ลาเพื่อที่จะมีความสุขกับชีวิตส่วนตัวบ้าง แต่บางคนก็บอกว่าไม่ลาทำงานจนถึงวันสุดท้ายเลยนะคะ ก็มีความสุขกับการทำงาน วันนี้ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไรขอให้มีความสุขทุกๆวันนะคะ เป็นวันที่เริ่มต้นเดือนใหม่ก็มีความสุขกันทั่วหน้ากันค่ะ สิ่งที่มีความสุขให้กับชาวจังหวัดพิจิตรในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นประเพณีที่หลายๆคนรอคอย การแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับได้ว่าเป็นการจัดงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานวันที่ 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2566 ค่ะ ที่ลำน้ำน่าน หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิจิตรถือได้ว่าเป็นสนามแข่งเรือที่ได้มาตรฐานของประเทศไทย และก็มีการแข่งขันกันทุกปีต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2450 ค่ะ ก็ถือเอาวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนเป็น กำหนดการแข่งขันนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 116 แล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ 116 ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากเลยนะคะ ซึ่ง ปีนี้ก็จะมีเรือเข้าแข่งขันจากทั่วประเทศ ในประเภทเรือยาวเล็กไม่เกิน 30 ฝีพาย เรือยาวกลางไม่เกิน 40 ฝีพาย เรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายนะคะ และที่สำคัญก็จะมีไฮไลท์เรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย จากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ จากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าร่วมการแข่งขันด้วย เมื่อวานนี้ค่ะ ในช่วงประมาณบ่ายโมงเศษๆนะคะ มีพิธีซ้อมใหญ่นะคะ เป็นการซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีจำลองค่ะ น้องๆนักเรียนของจังหวัดพิจิตรของเราเนี่ยนะคะ ได้ซ้อมลงเรือกันใน แม่น้ำจริงนะคะหลายคนบอกว่าปีนี้น้ำน้อยจังเลยแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะที่หน้าวัดท่าหลวงถึงแม้ว่าน้ำจะน้อยแต่ก็ร่องน้ำเนี่ยลึกนะคะยังมีน้ำที่ให้มีการแข่งขันเรือได้อย่างสบายๆเลยอาจจะน้อยกว่าทุกปีแต่รับรองได้ว่าความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันเรือสนามของจังหวัดพิจิตรเนี่ยไม่แพ้ทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ สำหรับในปีนี้ค่ะวันเริ่มแข่งขันก็คือวันที่2กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะมีขบวนเรือพระราชพิธีจำลองอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็จะมีขบวนเรือพระที่นั่งจำลอง3ลำคือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และเรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะเรือรูปสัตว์4ลำก็คือเรือพาลีรังทวีปสุครีบคลองเมืองครุฑเหินเห็ดและครุฑเตร็ดไตรจักรค่ะระหว่างขบวนเรือที่อยู่กลางลำน้ำก็จะมีบทกาบเห่เรือบรรยายริ้วขบวนและมนต์เสน่ห์ของเมืองพิจิตรนะคะโดยคณะฝีพายนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆซึ่งก็จะมีการแต่งกายสีสันสวยงามวันนี้นันทนีได้ฟังนะคะพี่น้องหน่อยนะคะพี่นิดหน่อยพี่มุกพัชรินนะคะพี่เอกพี่ธนทรแล้วก็ทีมงานของปชส.พิจิตรนะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรของเราได้ไปไลฟ์สดในช่วงของเกาะติดเกาะข่าวพิจิตรไลฟ์นะคะช่วงบ่ายโมงเศษๆค่ะของการซ้อมใหญ่ขบวนเรือพระราชพิธีจำลองอัญเชิญพระราชทานถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะมีบทกาบเห่เรือที่บรรยายริ้วขบวนนะคะถือได้ว่าเป็นมนต์เสน่ห์แล้วก็ เสียงขับร้องกาบเห่เรือเนี่ยสะกดคนฟังได้ดีจริงๆนะคะ บางทีนั่งฟังเนี่ยน้ำตาแทบจะไหลเหมือนกันซึ้งจริงๆนะคะคุณผู้ฟังต้องไปชมของจริงในวันเปิดนะคะวันเริ่มแข่งขันก็คือวันที่2กันยายน 2566 ค่ะ ในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิจิตรค่ะ ในช่วงเช้าของวันที่2นะคะในช่วง 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะจะมีการถ่ายทอดสดนะคะทั่วประเทศทาง NBT2 HD เป็นการถ่ายทอดสดทั่วประเทศคุณผู้ฟังที่อยู่มุมไหนของประเทศไทยนะคะก็สามารถที่จะเปิดช่อง 2 NBT HD ได้ค่ะนะคะและถ้าหากว่าอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะคะสามารถที่จะรับ Global Network ได้เหมือนกันค่ะก็รอติดตามชมนะคะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา1ชั่วโมงเต็มๆค่ะขบวนเรือพระราชพิธีจำลองนะคะจังหวัดพิจิตร อัญเชิญถ้วยพระราชทานนะคะอย่างที่เล่าให้คุณผู้ฟังฟังก็อยากให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศสดๆกันนะคะก็จะมีเรือยาวที่เข้าร่วมแข่งขันทุกประเภทเนี่ยเคลื่อนขบวนจากบริเวณวิทยาลัยสารพัดช่างพิจิตรถึงต้นทุ่นปล่อยเรือเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็ในเวลา 10:10 น.จะมีเจ้าหน้าที่อัญเชิญถ้วยพระราชทานจากเรือเชิญถ้วยพระราชทานเพื่อวางที่แท่นหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะก็จะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีรอบคัดเลือกด้วยในช่วง 10:30 น.ของวันที่ 2 กันยายนนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีท่านจะเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิจิตรค่ะถึงที่วัด ท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ค่ะนอกจากพิธีเปิดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะบริเวณหน้าวัดท่าหลวงฝั่งบนบกนะคะคุณผู้ฟังดูพิธีเปิดแล้วนะคะก็มาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะมีการสาธิตมรดกภูมิปัญญาขนมไทยด้วยนะคะมีของดีประชารัฐจากจังหวัดพิจิตรที่ให้หลายๆท่านได้เลือกซื้อแล้วก็เลือกชมกันด้วยค่ะร้านค้าจาก ประชารัฐเนี่ยมีหลายต่อหลายร้านปีนี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านบอกว่า ของขายในงานแข่งเรือปีนี้เยอะมากเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะร่วมชม พิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิจิตรกันค่ะส่วนในช่วงกลางคืนนะคะทุกคืนตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดังทุกคืนมาทำการแสดงให้หลายๆท่านได้ชมกันค่ะ ส่วนในวันที่ 3 กันยายนนะคะวันอาทิตย์ที่ 3 ค่ะ ในช่วง 9 นาฬิกาจะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีรอบก่อนรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศทุกประเภทค่ะพิธีปิดนี้จะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะคะทางททบ 5 ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันนะคะว่าวันเปิด พรุ่งนี้ 2 กันยายนนะคะจะเป็นการถ่ายทอดสดทาง NBT ช่อง 2 HD ค่ะส่วนในวันปิดนะคะพิธีปิดวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนจะถ่ายทอดสดทั่วประเทศทางช่อง 5 นะคะททบ 5 ค่ะอยากขอเชิญชวนให้คุณผู้ฟังใครที่มาชมด้วยตัวเองได้ก็มาชมนะคะที่หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะใครที่มาไม่ได้ก็ชมการถ่ายทอดสดทาง โทรทัศน์นะคะทางช่อง NBT HB แล้วก็ช่อง 5 ด้วยนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนแล้วก็ประชาชนที่สนใจไม่ว่าจะจังหวัดพิจิตรเองหรือว่าใกล้เคียงหรือว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการของเราอยู่ตรงไหนก็ตามถ้าหากว่ามีโอกาสมาแถวแถวพิจิตรก็มาชมกันหรือใครที่ตั้งใจมาชมโดยเฉพาะก็มาชมนะคะที่เป็นไฮไลท์จริงๆคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่า สีสันของการแข่งขันเรือเนี่ยหลายๆคนชอบมากเลยนะคะกับการพากเรือค่ะพากเรือที่มีสีสันเนี่ยถือได้ว่าเป็นสีสันงานแข่งเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิจิตรเราก็ว่าได้นะคะ คือช่วงต้นเดือนกันยายนที่จะมีการแข่งขันเรือยาวเนี่ย สิ่งที่น่าตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยดิฉันได้ฟังนะคะได้ฟังวันที่จัดงานแถลงข่าวโอ้โหนักพากย์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักพากย์เสียงทองจริงๆนะคะการพากย์ตื่นเต้นเร้าใจ เรายังเห็นว่า เขาหายใจทางไหนนะคะอันนี้เป็นหลายๆคนเริ่มคิดกันบอกว่าการพากย์เรือเนี่ยตกลงคนพากย์ที่เขาหายใจหรือเปล่าเพราะว่าพากย์ได้สุดมันจริงๆเนี่ยถือได้ว่าเป็นสีสันของการแข่งขันเรือยาวที่อยู่คู่กันของจังหวัดพิจิตรเนี่ยการพากย์เรือเขาบอกว่าจะมีผู้พากย์เป็นทีมทีมละประมาณ 4-5 คนนะคะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันพากย์ด้วยลีลาที่ดุเด็ดเผ็ดมันเร้าใจเป็นเอกลักษณ์ของการพากย์เรือยาวจนหลายคนอดสงสัยแล้วก็ถามกันไม่ได้ว่าเขาหายใจทางไหนกันแน่นะลองไปชมดูนะคะลองไปชมแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงลีลาการประกาศผลเนี่ยกว่าจะประกาศได้เนี่ยแบบโอ้โหแบบเราก็ลุ้นตามๆกันตอนที่เขาบอกว่าเข้าเส้นชัยอย่างเงี้ยนะคะนึกภาพออกจริงๆเลยคุณผู้ฟังต้องมาชมนะคะนี่แหละเป็นสีสันของการแข่งขันเรือยาวที่สนุกสนานมากเลยค่ะในแต่ละวันเนี่ยจะมีการแข่งขัน เป็น 40-50 เที่ยวนะคะลองมาชมกันค่ะขอประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะเอาละค่ะถึงช่วงนี้คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของ รายการแล้วมีเวลากันประมาณ10นาทีที่จะคุยกันในแต่ละวันคงจะต้องมอบหน้าที่ให้กับน้องมุกมิกพัชรินสิริกันต่อค่ะแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้นันทนีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมากๆนะคะที่นำข้อมูลถือว่า เป็นความภาคภูมิใจของชาวพิจิตรนะคะสำหรับประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานที่ สนามที่เรียกได้ว่าเป็นสนามที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะหนึ่งเดียวค่ะกับ ขบวนพระราชพิธีจำลองอัญเชิญถ้วยพระราชทานทางชลมารคนะคะหาชมที่ไหนไม่ได้ต้องมาชมที่พิจิตรเท่านั้นนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ2และ3กันยายนเรียนเชิญนะคะที่ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นชลวันเมืองงามค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานที่ มีความเป็นสิริมงคลนะคะ ส่งท้ายเดือนสิงหาคมแล้วก็ส่งท้ายสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ทางด้านของนายพยนต์อัศวพิชยนต์ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีบวงสรวงและถวายพระพุทธรูป สมเด็จองค์ปฐมทรงจักรพรรดิหน้าตักกว้าง 39 นิ้ว ที่วัดบึงสีไฟพัฒาราม ตำบลท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร โดยมีนางชุลีอัศวพิชยนต์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะคะมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะก็จะเริ่มจากประธานในพิธีจุดธูปเทียนสักการะหลวงพ่อพัดพระประธานในวิหารค่ะและจุดธูปเทียนบวงสรวงพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในเศียรเกศหลวงพ่อพัด พระสงฆ์ประกอบพิธีเบิกเนตรสมเด็จองค์ปฐมทรงจักรพรรดิหลังจากนั้นประธานในพิธีและผู้ร่วมงานได้ร่วมกันถวายสมเด็จองค์ปฐมทรงจักรพรรดิและถวายผ้าป่า ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ซึ่งตลอดการประกอบพิธีนะคะก็ มีพระเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต6รูปด้วยกันสำหรับสมเด็จองค์ปฐมต้นทรงจักรพรรดิหน้าตักกว้าง 39 นิ้วนะคะ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิจิตรข้าราชการแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้มีการร่วมกันจัดสร้างนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดก็ได้ไปเป็นตัวแทนนำถวายนะคะ โดยนำพระประดิษฐานณวัดบึงสีไฟพัฒาราม เนื่องด้วยเหตุว่ามีที่ตั้งอย่างเหมาะสมและสถานที่ประดิษฐานเป็นสถานที่สำหรับ พระสงฆ์เนี่ยได้สวดมนต์แล้วก็ทำวัดเช้าและเย็นด้วยนะคะ ก็มีความเหมาะสมนะคะ ถือว่าได้สร้างบุญด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ กับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร รอบนี้เรานำทัพกันไปที่ วัดวังพร้าวนะคะ ตำบลห้วยแก้ว อำเภอบึงนารางค่ะ ทางด้านของนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ นำส่วนราชการออกหน่วยให้บริการประชาชน ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร โดยมีหน่วยงานราชการในระดับจังหวัดและอำเภอออกให้บริการถึงในพื้นที่เพื่อช่วยลดรายจ่ายในการเดินทางเข้ารับบริการภาครัฐ และแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ สำหรับการจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร ทางจังหวัดค่ะก็
มีนโยบายที่มุ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนถึงในพื้นที่นะคะ โดยนำการบริการระดับจังหวัดและอำเภอลงมาให้บริการประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ พร้อมทั้งเป็นการนำนโยบายของภาครัฐที่สำคัญ มาชี้แจงให้กับประชาชน รวมทั้งมีการตรวจสุขภาพ ตรวจรักษาโรค การมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชน มอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้รวมถึงการให้บริการประชาชนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น การให้บริการด้านการเกษตร การให้บริการด้านสังคม รวมไปถึงการ รักษาทำหมันสุนัขและแมวด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การจัดโครงการในครั้งนี้พบว่าประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยแก้วนะคะ ได้มีการสะท้อนปัญหา หลักๆก็คือ2ปัญหาด้วยกันนะคะ เป็นปัญหาด้านระบบประปาหมู่บ้าน แล้วก็ปัญหาด้านการคมนาคม โดยเรื่องของระบบประปาเนี่ยมีความต้องการที่จะสร้างตามแบบมาตรฐานกรมทรัพยากรน้ำ โดยหอถังเนี่ยสูงขนาด 30 ลูกบาศก์เมตร โรงสูบน้ำและระบบกรองน้ำบาดาลขนาด 10 ลูกบาศก์เมตร และถังใส่น้ำขนาด 100 ลูกบาศก์เมตร ใช้งบประมาณ 3 ล้านกว่าบาทนะคะ 3,300,000 กว่าบาท แล้วก็ในส่วนของปัญหาด้านการคมนาคมถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก2สาย มีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อมีฝุ่นละอองจำนวนมาก ทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกค่ะ จึงมีความต้องการที่จะก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อให้ประชาชนได้เดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ในส่วนของท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้มีการชี้แจงเรื่องดังกล่าวให้กับประชาชนได้ทราบ แล้วก็รวมถึงจะมีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะคะ ชาวตำบลห้วยแก้วก็รอเฮกันได้เลยนะคะสำหรับ การสะท้อนปัญหาที่บอกให้ภาครัฐได้รับทราบมาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันค่ะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ วันนี้เป็นข้อมูลจากกรมชลประทานค่ะ ออกมาคาดปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะ ปีนี้รุนแรง ต้นทุนน้ำอยู่ในเกณฑ์น้อยมาก ขอความร่วมมือทุกภาคส่วน ร่วมใจกันประหยัดน้ำ ลดเสี่ยงปัญหาขาดแคลนน้ำที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมชลประทานนะคะ ณ วันที่ 28 สิงหาคมค่ะ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศมีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ 41,949 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 55 ของความจุอ่างรวมกัน สามารถรับน้ำได้รวมกันอีกประมาณ 14,388 ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา 4 เขื่อนหลักนะคะ ก็คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกัน 10,172 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 41 ของความจุอ่างรวมกันค่ะ สามารถรับน้ำได้รวมกันอีกประมาณ 14,699 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับการทำนาปีนะคะ ขณะนี้มีการทำนาปีทั่วประเทศไปแล้วประมาณกว่า 14 ล้านไร่นะคะ คิดเป็นร้อยละ 87 ของแผน เก็บเกี่ยวแล้วประมาณ 2 ล้านไร่ค่ะ เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาทำนาปีไปแล้ว 7 กว่าล้านไร่นะคะ คิดเป็นร้อยละ 92 ของแผน เก็บเกี่ยวไปแล้ว 1 ล้านไร่กว่าๆ เกือบๆ 2 ล้านไร่นะคะ ในส่วนของสถานการณ์ค่าความเค็มใน4ลำน้ำสายหลักอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าสถานการณ์เอลนีโญ ยังคงมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปี 2566 และอาจจะลากยาวไปจนถึงปีหน้านะคะ ด้านโครงการชลประทานทุกแห่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้า 2 ปีนะคะ ควบคู่ไปกับการดำเนินการตาม 5 มาตรการในการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนของกรมชลประทานค่ะ หลักๆก็คือ 1. น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคต้องเพียงพอตลอดทั้งปีค่ะ 2. บริหารจัดการน้ำท่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. ส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะปลูกพืชโดยใช้น้ำฝนเป็นหลัก 4. กักเก็บน้ำในเขื่อนไว้ให้ได้มากที่สุด 5. บริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันและบรรเทาอุทกภัยค่ะ พร้อมทั้งขอความร่วมมือเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวนาปีรอบแรกและเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จ ให้งดเพาะปลูกข้าวนาปีต่อเนื่อง เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนมีไม่เพียงพอ ตลอดจนขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัด การจัดหาแหล่งน้ำ กักเก็บน้ำหรือภาชนะสำรองน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนให้ได้มากที่สุด เพื่อลดผลกระทบจากปัญหาขาดแคลนน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็น ข้อมูลจากกรมชลประทาน สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ ก็ ขอเชิญชวนเลยนะคะ พี่ๆน้องๆชาวพิจิตรทุกท่านรวมถึงนักท่องเที่ยวจาก บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ที่จะมาท่องเที่ยวนะคะ ในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 116 นะคะ เลขสวยมากๆ แต่อย่าเอาไปตีเลขซื้อหวยกันนะคะ อ๋อ วันนี้วันที่1ด้วย ไม่แน่นะคะ ก็ใครจะตามดูก็ได้นะคะ เผื่อจะมีโชคมีลาภกันนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาเที่ยว ชมมาเชียร์เรือนะคะ แบบว่าติดริมแม่น้ำน่านเลยนะคะ ปีนี้น้ำลดลงต่ำกว่าทุกๆปีค่ะ เขาบอกว่าเท่าๆกับปี 2558 ก็ข้อดีก็คือมีที่นะคะให้พี่น้องเนี่ย นั่งเชียร์เรือกันได้มากขึ้นนะคะ แต่เรือก็สนุกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยทราบว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะ ได้มีการคัดเลือกเรือดีเรือดังมาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ 2 และ 3 กันยายนนี้นะคะ มาพบกันนะคะที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีนะคะ ขอบคุณผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยนะคะ ที่ทำการส่งต่อข้อมูลให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆ ในสัปดาห์หน้านะคะ กลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติบใจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แล้วจะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจ๋าต้องขอ
จังหวัดพิจิตรขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2566 ณ ลำน้ำน่าน หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวง 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้ พบเรือดีเรือดัง พร้อมชมขบวนเรือพระราชพิธีจำลองพระยุหยาตราทางชลมารค อัญเชิญถ้วยพระราชทาน ภาคค่ำชมการแสดงศิลปินชื่อดังฟรีตลอดงาน อย่าลืม 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้ พบกับการประชันฝีพายยิ่งใหญ่ ชิงความเป็นเจ้าสายน้ำแห่งปี ฟังลีลาการพากย์เรือเด็ดสุดในประเทศไทย ณ ลำน้ำน่าน หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวง จังหวัดพิจิตร